สวัสดีครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษีวันนี้มีความรู้เจ๋งๆนะครับผมอยากจะมาอย่างแรกผมยินดีต้อนรับทุกคนสู่อาณาจักรของผมนะครับนี่ตรงนี้เป็นระเบียงที่ ห้องห้องหนึ่งที่ผมอยู่แล้วกันผมมีห้องในตึกนี้เยอะมากเลยแล้วแทบจะ <laughs> แล้วก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแทบจะทุกมุมเลยนะครับนี่เป็นเจ้าพระยาแทบจะล้อมรอบเลยแล้วก็ มีต้นมงต้นไม้อะไรเต็มไปหมดเลยโอ้โหมันก็อยู่รีสอร์ทเลยนะครับแต่ว่าอยู่ใกล้สีลมนิดเดียวโอเค วันนี้เนี่ยจะมาให้เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงที่จะดึงอัจฉริยะในตัวคุณออกมา อย่างแรกเลยนะครับ จำคำนี้ไว้ คุณเนี่ยเกิดมาก็เป็นอัจฉริยะอยู่แล้ว เกิดมาเด็กทุกคนเกิดมาเป็นอัจฉริยะอยู่แล้วอันนี้ confirm โดยไอน์สไตน์นะครับและนักวิทยาศาสตร์แทบจะทุกคนที่มีเครดิตนะครับเด็กทุกคนเกิดมาเป็นอัจฉริยะอยู่แล้วแต่คนที่มากลบอัจฉริยะเด็กคือความคิดของผู้ใหญ่ใส่เข้าไปนะครับเด็ก เดี๋ยวให้กลัวโน่นกลัวนี่เด็กปีกหดหมดเลยนะครับก็ไม่มีไม่มีความคิดสร้างสรรค์เหลืออยู่แล้วและยิ่งถ้าไปอยู่ในโรงเรียนเรียนตามระบบโรงเรียนเนี่ยความคิดสร้างสรรค์หายไปหมด แล้วก็โดนความคิดความเชื่ออะไรเช่นต้องทำหาเลี้ยงชีพต้องโน่นนี่นะครับแทนที่จะให้ดึงอัจฉริยะของตัวเองออกมาอ่ะเดี๋ยวผมอ่าน quote ของไอน์สไตน์ให้ฟังเลยแล้วกัน ไอน์สไตน์บอกว่า ทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลา ด้วยความสามารถในการปีนต้นไม้ ทั้งชีวิต มันจะคิดว่ามันโง่ คุณ ถูกตัดสินหรือเปล่า คุณเป็นปลาที่ถูกตัดสินหรือเปล่า นะครับคุณไปทำตามความคิดคนอื่นหรือเปล่า คุณต้องทำตามหัวใจของคุณเองคุณถ้าคุณเป็นปลาคุณก็ต้องทำแบบปลาถ้าคุณมีความสามารถพิเศษแบบไหนคุณหรือชอบแบบไหนคุณก็ต้องทำแบบนั้นคุณไม่ใช่ไปทำตามคนอื่นเพราะว่าคนอื่นบอกว่าเฮ้ยถ้าเรียนวิศวะมันจะหางานง่ายแต่ใจไม่ได้ชอบงานวิศวะเลยเพราะฉะนั้นเป็นปลาอย่าปีนต้นไม้นี่เป็นหัวข้อของหนังสือเสียงอันนึงนะครับของผมที่มันเจ๋งมากๆเลยแต่คนรู้จักน้อยเพราะว่าบางที ชื่ออาจจะ ไม่เข้าใจนิดนึงไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยจะมีสาวสวยมาอธิบาย ผมเอ่อมาเป็นคนที่ฟัง audio แล้วก็ได้ซึมซับหลักปรัชญานี้แล้วมันก็ได้เป็นบทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตเธอนะครับ อยากจะเชิญเข้ามาเลยอ่าน้องออบขวัญนี่ครับเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งในคลาสนะครับในคลาส
ค่ะ
speaking อ่าอันแนะนำตัวนิดหน่อย
ค่ะ ชื่อออบขวัญพลอยนภัสปุณรังสีนะคะ ก็ success เลยจาก
อ่าช่วยถือหน่อย
นี่ซีดีแผ่นนี้
<laughs>
คือแค่ชื่อก็เปลี่ยนชีวิตเลย ตั้งแต่ยังไม่ได้ฟัง
อ่า
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าแล้วแล้วเราชอบอะไรเกี่ยวกับคำนี้
ก็ คือ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย คือจริงๆทราบนะคะว่าตัวเองเป็นคนมีความสามารถอะไร
อืม
แต่พยายามที่จะ ปีนต้นไม้ด้วยคือฉันจะต้องรอบจับแต่ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นเป็นปลานะ
อืม
ไม่ใช่นกคือโอเคนกมันบินอยู่บนฟ้าได้มันหากินอยู่บนพื้นดินได้แต่คนบางคนก็มีข้อจำกัดมากเหมือนปลามันก็มันมันลั้นลาอยู่ในน้ำได้มันว่ายน้ำเก่งมันไม่ต้องทำอะไรมันเกิดมามันก็พลิ้วไหวอยู่ในน้ำแล้ว
อืม อืม อืม
แต่เราก็พยายามว่าคือเราเป็นมนุษย์เราต้องสามารถทำได้ทุกอย่างทำให้
อืม
คือจริงๆทำให้เสียเวลามาก
อืมอืม
ในการทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะมัวแต่ไปเทรนเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด
ใช่อืม
แล้วเนี่ยเป็นปลาอย่าปีนต้นไม้คือประโยคนี้ประโยคเดียวคือสามารถที่จะทำให้ตัวเองตัดสินใจจนช่วงเวลานั้นได้เจอซีดีแผ่นนี้
เนี่ย อืม อืมอืม
ช่วงที่ กำลังจะเปลี่ยนงาน
อ่า
ใช่
โอเค
แต่ฟังแล้วก็ยังรั้นอยู่ก็ยังกลับไปทำงานประจำอยู่
อ่า <laughs> แต่ต้องเปลี่ยนได้ละถึงเวลาต้อง
ใช่ แต่แล้วเสร็จแล้วก็ลาออกมาด้วยด้วยประโยคนี้เหมือนเดิมแล้วก็ได้
อ่า อ่า
ได้ใช้หลายอย่างในการบริหารคนบริหารงาน
อืม
จากการจากแนวคิดตรงนี้ค่ะ
อืมอืม
ทำให้แบบคือความเรามีพรสวรรค์อะแล้วก็ความสามารถของเราคือเราใช้แล้วแค่รูปแผ่วๆอะ
อืม
มันก็มีตังค์แล้วอะจากที่เราพยายามที่จะต้องทำทุกอย่างสุดท้ายมันมันเสียเวลามากๆยังไงก็ขอบคุณซีดีแผ่นนี้เลยขอบคุณที่อาจารย์ทำซีดีแผ่นนี้ออกมาด้วย
อ่า อืม อ่าโอเค อ่าโอเคโอเค
อยากให้เพื่อนๆได้ลอง
อ่ามีเอ่อแผ่นนี้เนี่ยมีเอ่อเขียนบอกว่ามีสิบวิธีค้นพบพรสวรรค์ในตัวคุณและพัฒนาความพิเศษของคุณให้เป็นเลิศนะครับคือมีสองช็อตสอง สองขั้นตอนคือ พัฒนาเอ่อค้นพบก่อนค้นพบพรสวรรค์ในตัวคุณก่อนเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้จะหาพรสวรรค์ยังไงไม่รู้ว่าฉันแตกต่างหรือมีความพิเศษยังไงในตัวเราเพราะถูกคนอื่นเนี่ยเอาความคิดให้เราไปทำเรื่องที่เราไม่ใช่มาตลอดชีวิตไปทำเรื่องที่เฮ้ยถ้าไม่เก่งเลขนะเว้ย ต้องไปเรียนเลขเพิ่มบ้าเปล่า <laughs> ไม่เก่งเลขก็ให้คนจ้างคนอื่นทำไปเราไปโฟกัสเรื่องที่มันเจ๋งๆโอเคเปล่าเพราะไม่มีใครมีเวลาไปนั่งเก่งทุกอย่างหรอกไม่มีในโลกนี้ไม่มีพวกบิลเก่งบิลเกตอะไรพวกนั้นเขาก็รู้ตัวว่าเขาไม่เก่งบางเรื่องเขาให้ลูกจ้างเขาทำไปเขาจะตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วเขาเลือกทำสิ่งที่เขาโฟกัสสิ่งเรื่องที่เขาเก่งนะครับโอเคแต่ว่าคุณต้องค้นหาพรสวรรค์ให้เจอแล้วพัฒนาพรสวรรค์นั้นให้เป็นเลิศนะครับซีดีชิ้นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน เอ่อเป็นปลาอย่าปีนต้นไม้นะครับหาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัณฑิต ดอท ออร์ก นะครับ บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็ หรือไม่ก็ร้าน ซี เอ็ด ทั่วประเทศนะครับสุดท้ายนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับอันนี้น้องออมขวัญติดตามกันได้ที่ไหน
ออบขวัญ บุญนรังสีนะคะที่แฟนเพจค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็เราขอลาไปที่ณณตอนนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ